ตัวอะไรวะแก SLUDGE
ฮะ
ไอ quest อะ
ไว้ไหน
quest ที่เธอไป slay monster
Slime monster slime ไม่ใช่เหรอ
เรด สลาม
SLIME
เอามากูจะรอดไหม
ก็ <laughs> ก็ไปด้วยกันไหมล่ะ
แต่ฉันจะไปเธอเอาดาบไปแล้วใช่ไหม
ใช่ ฉันขโมยดาบเธอมาแล้ว
ดีแล้ว
แต่ความจริง dagger ก็แรงนะ
แจ็คเกอร์แรงใช่ไหมอันไหนแรงมาดีแล้ว
ใช่แล้ว แต่ไม่แต่ฉันใช้ dagger ได้เพราะฉันขาดตัวเดียวอะเธอเอา obsidian 8 ไปไหมล่ะ
อ่าฮะ
เอา dagger มาให้ฉัน โอเค
ยังไม่เอาไป
เธอเอา obsidian 8 ไปแล้วกัน เดี๋ยวฉันไปล่าแค่ตัวเดียวแหละ
เราต้องเอา pickaxe
ใช่แล้ว ถ้าเธอจะลงเหมือง
ใช่ฉันจะลงเหมืองวันนี้ฉันจะไปตกขยะ
ตกขยะ ตกขยะ ผักผัก
เธอหาอาหารไปด้วย
อาหาร ไม่เป็นไรคือเวลาตายมันก็ไม่มีเวลามาให้เรากินหรอก <laughs> มันขาดตัวเดียวเอง
ไปนั่นนะ เก็บปลาก่อนเดี๋ยวปลาหายปลาม่วงด้วย
ปลาหาย ปลาหาย ขอสลามแค่ตัวเดียวอ่ะ ทำไมให้กันแค่นี้ให้ไม่ได้เหรอ
อยู่ร้อยไหน
กำลังจะขึ้น ขึ้นเธอ
อืม
ขึ้น ขึ้น ไม่มี แล้วก็ลงไปใหม่ ฮะ มัน fix map เหรอ ขุดก็ได้ รอเพื่อนนะ ถ้าไม่อยากเปลืองแรง ไหนบันได Where is อ่ะ นี่ไง โอ้โห ดู monster นั่นสิ slime ดาวทองเลยเธอ
ปกป้องเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงโดนตีเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยแหละ โอ้ย โอ้โห ถึกไปไหมถามจริง ตีตัวข้างหลังนี่เธอ ทำไมไม่ตี อายา อายา เจ็บปวด quest เสร็จยัง ฉัน quest เสร็จแล้ว
เฟส ฉันยังเหลืออีกเหลือสู ไม่ได้อะไรเลย
งั้นเธอตีไปคนเดียวเลย ว่า ฉันจะขุดแร่เอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ขึ้นไหม
ทำไมอ่ะ
ขึ้น
ขึ้นทำไม
ขึ้นแล้ว
มอนยังเหลือ
หมายถึงว่าไอ้นี่ขึ้น
อ๋อ อะไร เอ้ย เธอ เราต้องขึ้นจริงๆแล้วล่ะ เราเจอบรรยากาศพิษ
โอเค
เราไม่ควรอยู่ เราไม่ควรอยู่ที่นี่ เราควรไป เฮ้ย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  อ่ะ หนีไม่ทันอ่ะ โอ้โห เจ็บมากอ่ะ เลือดมีเท่าไหร่เนี่ยถามก่อน 135 เหลือ64 แล้ว
คนนี้ก็ 105
105อ่ะ มีมอนแล้วแฮะ
นักเวท
ใช่ นักเวทฮิวได้ สู้ๆกับสลามนะ
กิน เราจะไม่ยอมตาย
เธอไม่ตายเป็นเพื่อนฉันหน่อยล่ะหืม
ใช่เดี๋ยวดาบหาย
อ่ะนี่เห็ด ไอเห็ดไม่ใช่เห็ดปู
ไหนปู
ตื่นสิ ตื่นสิ มันไม่ตื่นนะเธอ เฮ้
ปล่อยมันไปก่อนนะ เออเมื่อกี้ไอหินไอ้ไม่ใช่ไอเห็ดเมื่อกี้เห็ดสีม่วงอ่ะเอาไปให้คอมมูได้นะ
โอเค เดี๋ยวแวะไป นี่ไงสลาม เชิญ ฉันจะ อีกตัวหนึ่ง น่าจะครบแล้วมั้ง
แล้วเย่เอาให้ใครเลยวีไปแล้ว
โอเค ไปลงแล้วก็ขึ้น
กลับ
ขึ้น เมื่อกี้แร่อะไรอ่ะ ไม่ได้ขุดเลย อ่ะ ทำไมฉันไม่นั่งรถเหมืองล่ะ
เออว่ะ
ไง ถึงอย่างปลอดภัย ม
ตามหาลุง
ีไม่มีจีโอดเหรอ ตามหาด้วย
ฉัน ไม่มี ไม่มีเหมือนกันฉันก็ไม่มีจีโอ
เฮ้ยทุกคนมาชุมนุมอะไรกันแถวนี้
ลุงอยู่บ้านไหม
ว้าว
ลุงไม่อยู่บ้านลุงต้องอยู่ที่ไหนสักแห่ง
ว้าว
ได้หนังสืออีกแล้ว
สวัสดีคุณหมอ หนังสือขยันทำหายเนาะ กระดาษเยอะหรือไงเนี่ยหื
วิกเตอร์ต้องการบล็อกชอย
บอกชอยต้องไปเอาที่บ้านแหละ
บล็อกชอย วิกเตอร์ต้องการคาน้าน้ำมันหอยไม่ใช่กวางตุ้งน้ำมันหอย
วางจุ้งน้ำมันหอย
กวางตุ้ง แล้วลุงไปอยู่ไหนวะลุง
อ้าวอ๋อปิด ลุงไม่อยู่บ้านเหรอ อยู่ในซาลูนไหม
ลุงไม่อยู่บ้านซาลูนไม่อยู่
ซาลูนก็ไม่อยู
มันยังไม่ถึงเวลาที่ลุงต้องไปซาลูน
่ ลุงหายไปไหนอ่ะ
ลุงไปหาป้าวันนี้ไหมเนี่ย
อุตส่าห์ตาย อุตส่าห์ตายเพื่ออันนี้เลยนะ เพื่อ quest นี้ อ้าว คุณวิกเตอร์อยู่ข้างบน
นี่ไงลุงอยู่นี่ลุงอยู่นี่ลุงอยู่ข้างล่าง
ลุงอยู่ไหน ลุงอยู่ข้างล่าง กำลังวิ่งไป
น่าจะกลับบ้าน
กำลัง วิ่งลงไป
ใช่ลุงกลับบ้าน
ลุง นี่ไม่ใช่นี่นะ เดี๋ยวลุงอยู่ไหนอ่ะ
ไปโน่นลุงกลับบ้านไปแล้ว
ลุงกลับบ้านเหรอ กลับบ้าน กลับบ้าน เข้าบ้านแล้วเหรอ
เข้าบ้านแล้วเห็นไปทางบ้านเลย
กด evening เอาเงินมาลุง เราเสียไปตั้ง <laughs> 1,100 G แลกกับ 500 G อ้าว บันเทิงชีวิตดีแท้
ตกปลาต่อ
เอาเลยตามสบาย ต้องเอาบอกชอยไปให้คุณวิกเตอร์สินะ
ไอ้ป๊อกชอย
บอกชอย บอกชอย เราจะเอาไปให้คุณวิกเตอร์ตอนไหนก็ได้ เพราะว่าเราเข้าห้องเขาได้
ปลาตุ้งน้ำมันหอย
อยู่ในตู้กล่องเนี่ยเหรอ
ไอ้กล่องปลา
ไอ้มีนาว มีโน่ น่ารักอ่ะ A small river fish ทำไมปลาสี
ตัวน้อยมาก
<laughs> ปลาดาวม่วงของเธอมัน หาดูแลดูหาง่าย
บังเอิญ แล้วก็ตบตีกับปลาแถบปลา ตบตีกับน้องปลา วันนี้เราก็น่าจะร่ำรวย วันนี้เราจะร่ำรวยกันเธอเพราะเราฉันเอาดาวทองไปขายหมดแล้ว
ว้าว มาลุ้นกันเถอะ มาลุ้นกันเถอะ ดูซิจะได้ขนาดไหน
แล้วเราก็จะเอาเงินทั้งหมดนั้นไปบริจาคให้คุณทูตแล้วเราก็จะได้ของมา
อย่างนี้นี่เอง นึกว่าจะเอาไปเลี้ยงสัตว์
ไม่ไม่ไม่บ
<laughs> โถ
ริจาคให้คุณทูตก่อน
อ๋อ มันก็สุดท้ายแล้วสิใช่ไหม 25,000
ใช่อันสุดท้าย25,000สุดท้ายพอดีเลย อุ้ยได้อิเรเดียมเฮ้ยเคเฮ้ยได้แหวนว่ะแหวนอิเรเดียม
ฮะ
เย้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 
ตกได้เหรอ
เอออันนี้ในกล่องอ่ะโอ้ยของเต็ม
ทำไมมันดูเป็นกาชาขนาดนี้ ทิ้งอะไรสักอย่างไปเถอะ
นี่ โกให้แสงสว่างดึงดูด item แล้วก็เพิ่ม damage อีก10%
โอ้โห ห้ามตาย
แบ่งปันกันใช้
ใส่แล้วห้ามตาย
ใช่อันนี้ร้องจริงใช่แล้วห้ามตายนี่คือร้องจริง
ใช่ เอ้ยแต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวเราก็อาจจะคราฟได้ปะหรือยังไง
น่าจะได้แหละแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีของไง
ใช่ เพราะฉะนั้นใส่แล้วห้ามตาย
จะได้ดาวโมมาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
ง่ายจังทำตกปลา ตกปลานี่ดูคืนทุนดีเนาะ ตกเวลเพิ่มแล้วแบบว่า มีแต่ของดีๆ
นี่
แต่ตอนนี้ต้องตัดไม้หาถ่านก่อน I need a coal ฮ่าฮ่านี่บ้านหลังนี้ลองเข้าไปแล้วไม่มีอะไร มี cutscene ขึ้นแล้วก็ยังไงต่อก็ไม่รู้ไม่มีอะไรเลย บ้านร้าง บ้าน
อยู่ดีๆตัวเราก็สว่างไสว
ร้างทำอะไรได้ สว่างสวัย
ปลื้มปิ่ม
เนี่ย เนี่ย ปึ๊บ ปิ๊บ ปุ๊บ อ้าว มืดแล้วแฮะ เป็นการถางป่าที่เพลินดี แต่ไม้ดูไม่ค่อยจะได้เยอะสักเท่าไหร่ อือหือ อือหื
เฮ้ย
อ โอ้โห รับทรัพย์เป็นกอบเป็นกำ อ่าฮะ
นี่แหละผลของการดอง
จัดว่ายอดเยี่ยม
คือดองแล้วขายทีเดียวแล้วคือแบบปลื้มปิ่ม
คุณพูดมีอะไรต้องเอาไปส่งอีกปะ
น่าจะมีทั้งไข่อะ
ไหนขอเช็คหน่อยสิ
เธอมันไม่โต มันดองเราไม่โต
อะไร
นี่ไง sunflower ต้องเอาไปด้วยนะ sunflower เอาไปใส่ด้วย
ได้ ได้ เดี๋ยวเอาไป sunflower ปึ๊บ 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 อ๋อ คุณฟักทองไม่โต ต้องทำยังไงกัน หรือไม่ปุ๋ยอาจจะไม่ถึง
เราได้ diamond เราได้ diamond มาด้วยแหละเธอ
หนูไดมอนด์รู้สึกว่าแลดูหาง่ายไปเลยอะ ทำไมกันล่ะ ตอนนี้ปลูกไปแล้ว เก็บแล้ว ปลูกแล้ว เก็บแล้ว คอนโตอีกแล้ว ฮึบ ของเต็ม เดี๋ยวก่อน คุณดาวทอง เอ้ย ดาวทองเก็บไปเลย เมล็ดทานตะวันก็ไม่ทันแล้วนี่เนาะ ตึ๊บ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 
กันแล้ว
ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน โอเค เก็บของก่อน ฮึบฮึบ ก็มีมะเขือม่วง ฮึบฮึบ น่าจะหมดแล้วมั้ง
อือฮึ
พืชผัก พืชสวนของเรา ให้น้ำโปโยะ ได้ยินเสียงโปโยะกระโดดอยู่เมื่อกี้
มัน
อยู่ไหนวะ
เธอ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 
ว่า
มาเอานี่ไปด้วยซี ซี
ส่งมา ส่งมา หยิบแล้วส่งมา
อะไรวะ เนี่ยสีมาส่งมาใช่ไหมมันต้องเอาไปส่งไอ้นี่ด้วย
โอเค ตึ๊บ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 
เช็ค
โอเค เดี๋ยว ไหนดูซิ โอเค งั้นฉันไปเลยนะ
ลอกกล่อง
มีอีกเหรอ
มีเอาแยมพัมกิน มะเขือม่วงไปส่งด้วย
แยม pumpkin มะไม่มี pumpkin มี pumpkin ปะ
นี่นี่นี่ไงกล่องเนี้ยกล่องธรรมดามี
pumpkin แล้วก็แยม
ใช่
โอเค เดี๋ยวฉันเก็บของเข้านี้ก่อน รู้สึกของจะเยอะ
โชคดีมีชัย
เยอะเกินไปละ อ่ะฮะ
เราจะไปตกขยะกันเราจะไม่พลาดแล้วตานี้
ได้ตกขยะเลยตามสบาย โอเค Let's go to community ของเรา เก็บเมล็ดทานตะวันก่อน อันนี้ปลูกปีหน้าละกันนะ ปัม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  ปัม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 
หนึ่งชิ้นได้มาแล้วขยะหนึ่งชิ้น
ตาดันตาดันตาดัน เรามาถึงจุดที่ต้องตามหาขยะได้ยังไง ตกปลาไม่อยากได้ปลาอยากได้ขยะ
ขยะใช่
ก็ดี เปลี่ยนแนวเปลี่ยนบรรยากาศ
ได้อะไรมาตกในเหมือง
โอเค เราบริจาคตังก่อนเลยเพื่อความ ไม่หลงไม่ลืม มา ไปเลย อ่ะฮะ
พลีทเหลือ 7,000
Crystalarium อะไร Insert a gem of your choice and it will grow ครับ อ๋อ เครื่อง copy นี่เหรอ copy อัญมณี
อ๋อ ก๊อป diamond รัวๆก๊อป diamond รัว
เออก็ <laughs> มันมีเงื่อนไขอื่นไหมเนี่ย อ่าฮะ โอ้ย ออฟฟิศเหรอเนี่ย มีเงินแล้ว
ๆตู้เซฟ
ตู้เซฟ ตู้เซฟ
สวยงาม
ไอ้น้องวิ่ง น้องวิ่งจะเอาดาวมาเติมให้เรา อืม อืม
เอาบอกชอยมาด้วยเลย
เออลืมเอาเหมือนกันแฮะบอกชอย
บอกชอย ไม่เป็นไรไม่ซีพอเข้าบ้านเข้าห้องวิกเตอร์ได้แล้วไม่ซี
ฮ่า เรียบร้อย ใช่ถูกต้อง เข้าบ้านเขาได้แล้ว เราก็ไม่แคร์อีกต่อไป
10อันแล้วตกได้10อันแล้วขยะ
ไวจัง
อืม
ทำไมรู้สึกแบบเธออยากได้อะไรก็ตกได้เนาะ
ไม่ก็ฉันมาที่เหมืองไงตกที่เหมืองเพราะฉันเคยตกแล้วมันได้แต่ขยะ
อ๋อ
ก็เลยมาตก
อ๋อ นี่สินะความลับ
ใช่เราต้องจำไว้
ความลับเราเห็ดม่วงยังไม่มี ฮึบอ่ะฮะ
เย้ ได้อะไรมาอย่าบอกว่าได้เมล็ดพันธุ์มา
ได้อะไรนะ เออได้ bee house อะ บ้านผึ้ง
อ๋อ
รังผึ้งรวงผึ้ง
บ้านผึ้ง
แต่เขาบอกว่ามันจะใช้ในฤดูหนาวไม่ได้หรอ
ใช่เพราะผึ้งไม่ออกผึ้งต้องจำศีลวะพวก
ผึ้งจำศีลฤดูหนาวเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตกปลาได้เฉยเลยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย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 
ฮะ เดี๋ยวได้อะไร
บ้าเอ้ย ไม่ได้โอ้โหแกมันขึ้นไวมาก
อะไร เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้มันคือขึ้นให้ตกปลาแต่คือไม่ทันนะแกมันขึ้นลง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 คือแบบเออ๋เอาไปเลย
อ อมีปลาอยู่ในเหมืองเหรอ
ใช่
ปลาอะไรมันจะไปอยู่ในเหมืองวะ
ไม่รู้แต่ที่รู้คือโหดมากแก
<laughs>
โหดมาก
มันช่างน่าสงสัยเหลือเกิน
14อีก6อัน รับได้ไหมมันได้สิเป็นแร่เหมือนกัน
อะ รอดูนะ วันนี้วันที่25ใช่ไหม
น่าจะใช้เวลาหลายวันอยู่แหละ เย้ ไม่ต้องมาแล้วนะเธอฉันกำลังไปที่เมือง
เก่งมากเลยเก่งมาก โห มันได้500จริงเหรอเนี่ย
โอ้โหกากจริง
เออน่ะ quest มันง่ายแค่เสียเวลา
ฉันกำลังไปที่เมือง
เขาให้เราไปตบตัวอะไรอ่ะ
เธออยู่ใส
สควิต อยู่บ้านคุณวิกเตอร์
อ่าฮะกำลังเดินไป อ่ากำลังเดินทาง
อ่ะ คุณวิกเตอร์อ่านหนังสืออยู่แหละ
เราทันไหมเข้าบ้านทันไหม
เอาบอกชอยไปเล ย
ทันคาซีนคาแมง ดึกแล้วไหน เย่
อ้าวโปโยอยู่ในบ้าน
ให้พรุ่งนี้อีกวันนะเธอ
วันสุดท้ายใช่ไหม
วันสุดท้าย
อ้าว โอ้ย
ง้อ
เด
แก็
กๆ
เราไปนี่ได้แล้ว
ไปไหนไปเที่ยว
เราไปทะเลทรายได้แล้วแน่เลย
โห ต้องนั่งรถบัสไปทะเลทรายเหรอเนี่ย
ใช่
นึกว่าต้องนั่งรถไฟไป ไหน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 ไปกันไปกัน มา ไปเที่ยวกันเถอะวันนี้
หัว quest นี่เหรอคะ700เนี่ย
ใช่ แต่ว่าสควิตคิดคือตัวอะไรไม่รู้อะ
ใช่ตัวนี้เปล่าตัวพ่อมดเปล่าไอ
ฮะ
ไฟเบอร์ซีด
อ้าว พรุ่งนี้มี อะไรนะ
การ
เทศกาล ใช่ใช่ งั้นวันนี้เราไปเที่ยวดีกว่า
ใกล้ถึงวันแล้วนะเธอ
วันอะไรเหรอ
วันที่ฤดูนี้จะหมดไป
ฮะ
ต้นไม้ที่เราปลูกก็จะหายไป
อูแงแฮแฮ
ทันไหมพวกเธอโตทันไหมได้โปรดตอบฉัน
เนี่ยคุณอะไรนะ
ตอบฉันหน่อย
คุณฟักทองไม่ยอมโตเนี่ย อูแงอูแง
ช่างไปช่างมันไป เธอเราได้ฟักทองสีทองด้วยแหละเราได้ดาวทองได้แต่ฟักทอง
ค่ะไอ ต้อง มีกี่อันแล้ว
ขาดอีกอันหนึ่งว่ะ
โอ้ยขาดอีกอัน
สี่อันถ้าครบห้าอันเราก็จะเอาไปใส่ได้แต่นี่เราใส่ไม่ได้ค่ะอันหนึ่ง
ใช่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 ไม่เป็นไร
นี่ไง ไม่เป็นไรเธอเอาออกไปเถอะอันเนี้ย
อ๋อลุ้น อ่ะฮะรอลุ้นใช่ไหม
อันเนี้ยเนี่ย
อืมลุ้นเอา
อืมยังไงก็ต้องมีแหละต้องมีสักอันที่ต้องมีดาวทอง
รอ รอใช่
ต้องมีสักอัน
ใช่ เราต้องลุ้นไปนั่งรถบัสกัน
รอแป๊บหนึ่งนะขายของแป๊บ
ได้เลย อะทักโกโยไปยังหวะยัง เอี้ยว อ่ะฮะ
ไปได้ไหมคะ
ฮะ ซื้อตั๋วเหรอ
ซื้อตั๋วนี่หว่า
โหสมจริง
โอ้500จี
อ๋อไปหาทะเลทรายจริงด้วย
แล้วไปไงอะ
He return when a bus driver is present อ้าวคนขับไม่อยู่
อ๋อป้าแพ
อ่ะ ป้าแพรเป็นคนขับเหรอ
แล้วป้าแพมครับ
<laughs> อ้าวเธอบังอ่ะเธอขวางป้า
เดินเดินเลยป้า ไปได้ไหม
อ๋อแล้วก็ซื้อใหม่ปะ อ่า
ใช่ป่ะอ๋อ
อ่าฮะ
ลืมไปว่าป้าแพมต้องมาผับ
ฮะไว ถึงไวมาก
นี่แหละแกกุญแจ
ว้าวไหนมาขายเลยขายเลย อือหือ
ใช่ไหมกุญแจเธออยู่กับตัวใช่ไหม
ใช่แล้วมันอยู่ใน wallet เอาไปไหนไม่ได้เลยเธอ
เรา
ฮะ
ไม่ได้เราทุบไม่ได้
ทุบไม่ได้หรอฉันเก็บอะไรเล่นแล้วเนี่ย
เนี่ยเก็บเอาไปบริจาคให้พูด
นี่ เอ้ย ที่ไหนเนี่ย อ้าว เดินมั่วๆแล้วก็
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงเปิดกุญแจ
ว้าว ไม่ได้เอาดาบมาด้วยอะเธอ
ฉันเอามาแหละเธอ
ตบให้ทีเธอแต่ว่าเราควรจะลงตอนนี้เลยเหรอ
แต่ว่า ไม่ควรแต่
มันโหดไหม มันโหดไหมมีคนอะไรนะ
นี่ได้จีโอมาทุบด้วย
อ่า
มัมมี่ว่ะ เดี๋ยวจะลองบวกดูนะ
ตบมาเลยเธอ เฮ้ยถึกมากเลยอ่ะมันจะมีแร่อะไรให้เราเนี่ย อุ้ยค้าง ซอมอะไรนะมัมมี่ตายแล้วค้าง
ค้างใช่ค้าง ใช่ค้าง
แร่ถึกเวอร์
ได้ผ้าเศษผ้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัมมี่มันเกิดใหม่อะเธออุ้ยมันตีแรงมากเลยเธอเธอเธอ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วขึ้นกันเถอะปะ
ไปขึ้น ขึ้นขึ้นเลยโอ้โห แกหมอกมาหมอกมา
สู้สู้ สู้สู้ฉันขึ้นแล้วไปเลยปะ
ไปแล้ว
เราไม่ควรอยู่ที่นั่นนาน เธอทำไมมันโหดร้ายกับเราจัง
ขึ้นไปข้างบนกันเธอ
โอ้ยคุณฟอสซิล นี่เราหลงในทะเลทรายได้ปะเนี่ย ให้มันกว้างจัง
ไม่รู้ดิ กว้างมากกว้างจริง ข้างบนมีอะไรเอ่ยนี่คือร้านอะไร
โคโคนัท ฉันกำลังเดินไปไหนก็ไม่รู้ในตอนเนี้ยแต่ของให้เก็บเยอะดีจังอ้ายสุดแล้ว สวัสดีคุณหนอน
เฮ้ยแกนี่
ลอสบุ๊กอีกแล้วเหรอ
เราเจอแซนดี้เราเจอร้านค้าอันใหม่
ร้านค้าอันใหม่ อันนี้อะไรเอ่ย เอาอะไรมาวางไว้ตรงนี้ได้ปะเนี่ย ดูทรงเหมือนเสาบูชายัน
แต่ว่า
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะ สุดแมปแล้ว
เฮ้ย cactus seed starfruit seed
Starfruit seed
ใช่มีเสื้อใหม่มีน้ำผึ้งแคลตัสป่ลูก
นี เราสนใจแฟชั่น สนใจแบบมากๆมากๆมากๆ
แคลตัสปลูกในร่มมาเธอเราไม่มี
เดี๋ยวนะ
รูบาร์บปลูกใน spring starfruit ปลูก summer บีทบีท seed ปลูก fall
งั้นก็ยังไม่ซื้อไหมอ่ะ ยังไม่ได้ใช้
ยังไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องซื้อนี่นี่อะไรวะนี่ จุดจุดจุด อ่าเข้าไม่ได้หรอ
ฉันได้ coconut มาเพียบเลย
ทำไม
coconut อีกแล้วค่ะท่าน
เขาบอกว่าแก ร้านนี้เราเข้าไม่ได้
ไหนไหน
ร้านมีข้างบน ในร้านมีข้างบนเราเข้าไม่ได้ เราไม่ได้เป็น member
ฉันเจอ โอ้โห แซนดี้
ฉันออกมาแล้ว ฉันมาสำรวจ
แซนดี้โอเอซิส เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านตอนตัดคลิปละกัน
เป็นเพื่อนกับเอมิลี่แหละ เขาเป็นเพื่อนกับเอมิลี่แหละเธอ
อ๋อ รู้จักกันเหรอ นี่ไงที่เธออ่านให้ฟัง
ใช่ อืม
โอเค ไหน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  โอ้โห มีคุณชายชุดดำเฝ้าเอาไว้ ไหนอะเธอร้านเสื้อผ้า
ไม่ก็เนี่ยคุยกับคุณแซนดี้มีเสื้อเชิ้ตแค่ตัวเดียว
อ่ะ งั้นก็ปล่อยไปละกัน มีแค่นี้เหรอ แค่มาลงดันใหม่เหรอ
ใช่ ใช่ ฉันตกปลาได้ จะได้ตัวอะไรมา
ไหนดูสิมีตัวอะไรวะ ตกในบ่อมันใจนี่ไหมอะ
อืม นี่ sandfish เอาไปบริจาค นี่แหละงานดี
ว้าว
ปลาปักเป้าเราขายกันยังวะแก เรายังไม่เคยตกใช่ไหมปลาเป้าหรือว่าตกไปแล้วแล้วกูเก็บหรือกูขายไปวะ
อ่ะ เธอน่าจะฉันบอกให้เธอเก็บอะไม่มั่นใจว่าอยู่ในกล่องไหม
ถ้าอยู่ในกล่องเพราะมันต้องเอาไปบริจาคให้น้องทูต
โอ้โห นี่ปลาดุดันอยู่นะเนี่ย ปลาอย่าใจร้ายสิหือ ปลาอยากเห็นว่าตัวอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ย
สู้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 
โอ้ เฮ้ เฮ้ อย่าใจร้ายกับคนมี skill น้อยได้ไหมฮะฮะ เธอ
คนมี skill เยอะก็อย่าใจร้ายเลยค่ะ
เธอฉันไม่ตกมันแล้ว
ฉันก็ตกไม่ได้
สวัสดีคุณอูด
ฉันก็ตกไม่ได้
อะมีเสียงด้วย เสียงอูฐเป็นงี้เหรอ <laughs> น่ารักจัง Artifact อ้าว
งั้นพรุ่งนี้อีกวันแล้วกันนะเธอวันฮาโลวีน
อ้าวเหรอ อ๋อวันฮาโลวีน
ใช่ เราจะได้ดูชุดกันแล้ว
Warp Totem
จะกลับแล้วบอก
ได้เลย หุย Birch Double Bed น่ารักอ่ะ Require โอ้โห Pearl 1 อัน
เราไม่มี
Magic Turban อ๋อ Butterfly ฮะอือฮะ ไม่มีอะไรเก็บมาเลยอ่ะเฮ้ย Warp Totem เอา Iridium Bar 10 อันมาแลกเหรอ ก็น่าสนใจนะ Spicy Eel
เออแกเดี๋ยวป้าแพมไม่อยู่
อ๋อ ถ้าไม่อยู่ต้องทำไงอะ
ไม่รู้ป้าบอก return
Return
อ๋อป้ารอเราอ่ะ
อ๋อ ไม่งั้นเราก็กลับบ้านไม่ได้สิเธอ แล้ว
ใช่ไหม
เราก็จะตายเพราะเกินตีสอง เข้าเมืองหน่อยดีกว่า
วันนี้มันศุกร์
วันศุกร์ วันศุกร์
ใช่เขาอยู่ไหมเขาต้องอยู่กันสิ
ไม่มี quest แหละ
วันศุกร์เข้าไปในซาลูนกันไปทักทายทุกคน
ป่ะ
ยกเว้นเด็กๆทั้งหลายรวมถึงอเล็ก
เฮ้บ
และฮาร์รี่
เยอะมากมาย คนเยอะ
สวัสดีคุณวิกเตอร์
คุณวิกเตอร์อยู่เหรอ
อยู่
วะ
กับพวกอบิเกลเซบบี้แล้วก็แซม
เดี๋ยววิ่งไปหา อ๋อเขาอยู่โต๊ะในกัน สวัสดีคุณแม่ โอ้เขาเรียกกันว่า Spring Eve เหรอ
อือฮึใช่
โหยหวานกันจังเลยคู่นี้ <laughs> โรบินกับคุณ
ไม่สนใจผู้ใด
<laughs> โรบินกับคุณดิเมนเทียสบอกว่ากำลังยุ่งอยู่ เฮ้ยสนุกแหละเอ้าคุณวิกเตอร์กลับบ้านแล้วเหรอ 3 ทุ่ม
จะมาเบียดอะไรฉันเนี่ย กลับแล้ว เหมือน เหมือนลุงกับป้ามาดีนะเขาจะกิ๊กกักกัน
ไหน ลุงกับใคร
ลุงเลวีกับป้ามัน
อ๋อ
ลุงเลวีกับป้ามัน
ถ้ารักกันก็ขอให้สมหวังนะ
เหมือนจะ
<laughs> เริ่มกลับกันแล้วล่ะเธอ
ใช่มันดึกแล้วไง
ฉันคุยกับเชนไปยัง น่าจะคุยแล้วเนาะ คุยอีกรอบก็ได้
ฉันน่าจะอยาก
อ่ะ คุยไปแล้วล่ะ คุยไม่ได้แล้ว
ลุงบิลลี่
ไปกลับบ้าน
สวัสดีค่ะพีเอ คุยแล้ว
ไปเทศกาล Spirit Eve Spirit Eve